รู้ไหมครับทำไมคนแห่มาใส่ชุดอินเตอร์ หนึ่งจุดเก้า กับลัคกี้ครับ ผมจะบอกให้ครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ ที่เป็นชุดโปรชุดใหญ่แบบนี้นะหนึ่งเลยนะครับ คุณได้ชุดอินเตอร์ทั้งชุดพร้อมไอดีสร้างแบบครบๆเลยนะครับ รองรับรถที่จะใช้ boost สูงนะครับ สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์ หกสิบ ปอนด์นะครับ สเต็ปนี้รองรับแน่นอนนะครับ ไอ ดี ใหม่ใหญ่ๆทั้งตัวนะครับ รูเข้า flow อากาศใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องผ่านช่องลิ้นเล็กๆ และเรายังมีนะครับทั้งงานดัดงานควันนะครับ เป็นชุดโปรแบบนี้นะครับ งานควันจบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ งานดัดจบ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดูคุณภาพงานครับ นี่คือ ไอ ดี สร้างทั้งตัวนะครับ หน้าแปลน ซี เอ็น ซี ดูรูเข้านะครับ เป็นไงนะครับ อันนี้คือลิ้นเดิมนะครับ มีห้องอากาศให้แค่นี้นะครับ รูทางผ่านมีให้แค่นี้นะครับ เทียบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าท่านจะแต่งรถต่อยอดเยอะ คิดว่าทำแรงแน่ทำสวยแน่นะครับ ผมแนะนำชุดนี้ซื้อทีเดียวครับ จบเลยนะครับ